สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววันวิสา คงมี เกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุ สามสิบ ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาการบัญชี จากมหาวิทยาลัยเชียงราย ทำงานมาแล้ว หก ปี สาม เดือน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ สี่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการรับชมผลงานดังนี้ค่ะ
หนึ่ง ด้านการครองงาน มีความตั้งใจในการปฏิบัติงานในหน้าที่และนอกเหนือหน้าที่สม่ำเสมอ เต็มใจมีจิตมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานที่รับผิดชอบ และมีความสามารถปฏิบัติงานในหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายอย่างดี โดยพิจารณาจากองค์ประกอบดังนี้ ผลงานที่หนึ่ง เรื่องการปิดบัญชีสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนทานตะวันสายสัมพันธ์จำกัด จำนวน เจ็ด ปี ระยะเวลาที่ดำเนินการ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลสำเร็จของงาน สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนทานตะวันสายสัมพันธ์จำกัด สามารถปิดบัญชีและส่งงบแสดงฐานะทางการเงินระหว่างปีบัญชี สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้น เจ็ด ปีบัญชี ผู้สอบบัญชีแสดงความเห็นเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีเพื่ออนุมัติงบการเงินเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานที่สอง เรื่องการชำระบัญชีกลุ่มเกษตรกรทำนาธารทอง ระยะเวลาที่ดำเนินการ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลสำเร็จของงาน หนึ่ง ได้ดำเนินการจัดส่งงบการเงิน ณ วันเลิกสหกรณ์ ให้สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เชียงรายเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง สามารถดำเนินการชำระบัญชีได้สำเร็จบรรลุตามแผนงานการชำระบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของหน่วยงาน ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางาน ในการแก้ไขปัญหาการปิดบัญชีของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนทานตะวันสายสัมพันธ์จำกัด ผู้เสนอผลงานมีการนำกระบวนการแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ Creative Problem Solving มาปรับใช้ในการดำเนินงาน นอกจากนี้ในกระบวนการของการจัดทำรายละเอียดประกอบงบการเงิน ผู้เสนอผลงานได้ออกแบบฟอร์มการจัดเก็บรายละเอียดโดยใช้สูตรโปรแกรม Excel ขั้นสูง ได้แก่สูตรเชื่อมโยงข้อมูล สูตรช่วยคำนวณตัวเลขแบบประหยัดเวลาเพื่อลดขั้นตอนและความผิดพลาดในการคีย์ข้อมูล ผลงานดีเด่นด้านการประสานงานกับหน่วยงานอื่น ประสานงานเกี่ยวกับการขับเคลื่อนนโยบายปฏิบัติของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แก่ โครงการฝึกอบรมหนึ่งตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ประสานงานหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้วิสาหกิจชุมชน ในกลุ่มอาชีพในเขตพื้นที่อำเภอพาน อำเภอป่าแดด ในด้านการรวมกลุ่มด้วยวิธีการสหกรณ์ โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร ประสานกับสมาชิกสหกรณ์ ลูกหลานสมาชิกสหกรณ์หรือบุคคลทั่วไป ในการดำเนินการแนะนำส่งเสริมการจัดทำแผนการผลิต แผนการตลาด การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มมูลค่าสินค้า และการเชื่อมโยงเครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ประสานงานกับสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย ในการดำเนินการส่งเสริมเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และกลุ่มอาชีพในเขตพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ในด้านการรวมกลุ่มด้วยวิธีการสหกรณ์ และการเชื่อมโยงเครือข่าย และปฏิบัติงานประสานงานร่วมกับผู้แทนของหน่วยงานอื่น เพื่อบูรณาการการทำงานในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ให้สามารถขับเคลื่อนภารกิจสำคัญตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ความเสียสละเพื่อปฏิบัติราชการให้บรรลุตามเป้าหมาย ด้วยคุณความดีอื่นๆ ช่วยประชาสัมพันธ์การกระจายผลไม้สินค้าเกษตรของสมาชิกสหกรณ์และผลิตภัณฑ์ของสมาชิกสหกรณ์ การทำบุญด้วยการทำโรงทานเป็นประจำ ทุกครั้งที่มีโอกาสอย่างน้อยปีละสองครั้งเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ สอง การครองตนมีความประพฤติปฏิบัติตนชอบด้วยคุณธรรมศีลธรรมจรรยาบรรณข้าราชการ เป็นที่ยอมรับของบุคคลในส่วนราชการและสังคมประกอบด้วย การมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ช่วยปฏิบัติงานและสนับสนุนการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เช่น แนะนำส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องการสหกรณ์ อุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ รวมถึงการเชื่อมโยงกิจกรรมสหกรณ์ให้กับนักเรียนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ ปฏิบัติงานด้านจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจเนื่องในโอกาสวันสำคัญของพระบรมวงศานุวงศ์ร่วมกับหน่วยงานและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เช่น ทำบุญตักบาตรในวันสำคัญของพระพุทธศาสนา เข้าวัดทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การพึ่งตนเองขยันหมั่นเพียรและมีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความตั้งใจที่จะทำงานในหน้าที่ให้ได้รับความสำเร็จด้วยตนเอง โดยจะดำเนินการศึกษาข้อมูลหลักเกณฑ์คู่มือการปฏิบัติงานอย่างละเอียดก่อนดำเนินการเสมอ เพื่อให้เป็นไปตามขั้นตอนและวิธีการที่ถูกต้อง ฝึกฝนตนเองให้มีความรู้ความชำนาญในอาชีพ รู้จักปรับตัวและแก้ไขปรับปรุงตนเองให้ก้าวหน้า จะมีความอดทนไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น และนำความรู้ที่มีไปถ่ายทอดแก่เพื่อนร่วมงาน เพื่อให้หน่วยงานต้นสังกัดเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถเป็นที่พึ่งของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและเกษตรกรทั่วไป การรักษาระเบียบวินัย การรักษาจรรยาข้าราชการและเคารพกฎหมาย มีความซื่อสัตย์ยึดมั่นและยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่เลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม และมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ร่วมประชุมข้าราชการและพนักงานประจำเดือนทุกเดือน เข้าร่วมอบรมฟังบรรยายการปฏิบัติตัวด้วยความโปร่งใส ป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน และอบรมฟังบรรยายเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การประหยัดและเก็บออม รู้จักประหยัดอดออมหารายได้เพิ่มจากการค้าขายในเวลาว่าง ลดค่าใช้จ่าย ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น มีการวางแผนการใช้จ่าย ใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และใช้จ่ายในสิ่งจำเป็น มีการออมเงินและถือหุ้นกับสหกรณ์ข้าราชการสหกรณ์จำกัดเป็นประจำทุกเดือน และเข้าร่วมโครงการสหกรณ์อาสาทำความดีด้วยหัวใจ ออมดีมีสุขของกรมส่งเสริมสหกรณ์ และมีความพอประมาณใช้ทรัพย์สินของทางราชการให้เป็นประโยชน์และประหยัด เมื่อได้รับจัดสรรวัสดุอุปกรณ์ใดๆจากทางราชการ โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การปฏิบัติตามคุณธรรม เป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง มีเหตุมีผล ใช้ความรู้ในการตัดสินใจอย่างรอบคอบ มีความพอประมาณพอดี ไม่เบียดเบียนตนเอง สังคมและสิ่งแวดล้อม ไม่ประมาท สร้างภูมิคุ้มกันที่ดี รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้ยึดมั่นและรับผิดชอบในหน้าที่ของตน ทั้งวินัยต่อตนเองในการผลักดันชีวิตให้ก้าวหน้า วินัยต่อองค์กรสังคม ปฏิบัติตามจริยธรรมจรรยาบรรณและเคารพต่อกฎหมาย เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่น ยืนหยัดในการรักษาความจริง ความถูกต้อง ความเป็นธรรม ใช้ดุลยพินิจที่ถูกต้องในการปฏิบัติต่อบุคคลอื่นอย่างเที่ยงธรรมไม่เลือกปฏิบัติ มีความใส่ใจต่อสังคมสาธารณะและอาสาลงมือทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อันไม่ใช่หน้าที่ของตน ด้วยความรักความสามัคคี เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นของสังคม โดยมิหวังผลตอบแทน เอื้ออาทรต่อคนร่วมสังคม ทำอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัย เป็นผู้มีความกตัญญูต่อบิดามารดา และปฏิบัติตามประเพณีวัฒนธรรมไทย ละเว้นต่อการประพฤติชั่วและไม่ลุ่มหลงอบายมุข ประพฤติตนแต่ความดี ทางกาย วาจา ใจ เป็นผู้มีคุณธรรม เมตตา กรุณา ยึดมั่นในการประพฤติตนอยู่เสมอ สาม การครองคน มีความสามารถในการประสานสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และผู้มาติดต่องาน มีความสามารถในการร่วมงานเป็นกลุ่มและให้ความช่วยเหลือ การสร้างความสามัคคีและร่วมกิจกรรมของหมู่คณะทั้งในและนอกหน่วยงาน เป็นผู้มีความเป็นธรรมทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ให้บริการแก่ผู้มาติดต่อด้วยความเสมอภาค แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์